สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราค่ะนะคะ One Star and Up วันนี้เข้ามาบริษัทนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ One Star and Up ของศิวิไลของเรานะคะ มาอยู่ที่นี่มากกว่า 60 user โอ้โห ผู้นำของเราทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ พี่แยมค่ะ
สวัสดีค่ะ
Two Star ของเรานะคะ บอสนัตตี้นะคะ Two Star ของเราสุดยอดมาก รู้ไหมว่านะคะสองท่านนี้ค่ะนะ มีเงินเดือน โอ้โหนะคะ 18%ค่ะ 18%ตลอดชีวิตนะคะ ยอดขายทั้งหมดของบริษัทจ้า โอ้โห นะคะ คนนี้นะคะครูเล็ก
มาเร็วค่ะดูมาเร็ว
ครูเล็กของเรานะคะครูเล็กของเรานะคะ เดี๋ยวพิงจะพานะคะ ชมบรรยากาศรอบๆห้องนะคะ ตอนนี้ นะคะ ผู้นำของเรามาแบบ คับคั่งกันมากๆกว่านี้นะคะ ครูไก่ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
มีห้าสวัสดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยโหคนนี้แบบว่า รวยไม่ไหวนะคะ
จมูกพุ่งมากนะคะ
นะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ ในห้องของเราเนาะ
ถ้าบันไดถ้าสมมติก็คือผ่านสายสี่
ปังไม่ไหวนะคะ ที่ศิวิไลของเรานะคะ นี่ค่ะนะคะ โอ้โหนะคะ บริษัทศิวิไล Global FinTech ชีวันของเรานะคะ จัดงานนะคะให้กับผู้นำทุกๆท่านอย่างแบบว่าอลังการยิ่งใหญ่มากนะคะ ให้เกียรติพี่ๆทุกท่านนะคะ นะคะพี่มนค่ะนะคะ One Star ของเรานะคะ รู้ไหมว่าพี่มนค่ะ มีรายได้นะคะ ต่อเดือนนะคะ เท่าไหร่อยากรู้ไหม อยากรู้ต้องเข้ามาเป็น partner กับศิวิไลนะคะ
ใช่ค่ะเข้ามานะคะ
สุดยอดมากๆคือแบบ ทุกที่นะคะ ตำแหน่งผู้นำของเรานะคะตั้งแต่ One Star and Up ขึ้นไปนะคะคับคั่งมากๆเลยวันนี้นะคะ สุดยอดนะคะ
แม่รัศมีค่ะ
แม่รัศมีวันนี้นะคะ ขายผลไม้ไปได้กี่พันกี่หมื่นคะ
ได้ไปหลายหมื่นแล้วค่ะ
โอ้โห
ได้ขึ้นวันสตาร์แล้วค่ะ
สุดยอดมากๆนะคะตำแหน่ง One Star ของเรานะคะ มีรับ 12% ต่อปียอดขายทั้งหมดของบริษัทนะจ๊ะ ใครอยากมีเงินเดือนแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาเป็น partner กับศิวิไลของเราจ้า ทักมาได้นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ บอสพิงยินดีแนะนำนี่ค่ะ โอ้แต่ละคนนะคะ แต่ละคนคือแบบสุดนะคะ ปังไม่ไหวนะคะ ปังไม่ไหวแต่ละคน ด้านนี้นะคะ ให้ดูด้านนี้บ้าง เต็มห้องประชุมของเราเลยจ้า นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะมาดูค่ะนะคะ ซูเปอร์โมเดลของเราจ้ะนะคะผู้นำซูเปอร์โมเดลของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแสงไม่ได้แสงไม่ได้ค่ะกิโล แสงมืดต้องหัน
เฮ้ย
พี่เมย์
มาเดี๋ยวเรา
ต้องหันทางนี้ค่ะครูจุ๋มครูจุ๋มทางนี้ทางนี้ ทางนี้สว่าง โอ้โหนะคะ
เอาเร็ว
วันนี้ค่ะนะคะครูเมย์ของเรารับหน้าที่ MC นะคะโอ้โหสวยปังไม่ไหวทุกท่านจ๋า ครูจุ๋มกล้องสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหวันนี้แบบ สุดยอดครูจุ๋มของเราสวยมากๆเลยพี่ๆจ๋าโอ้โหครูจุ๋มสวยมากเอาจริง นะคะ
รถแท็กซี่มาแต่เช้า
อุ๊ย เง ครูแพรวของเรานะคะ
รักรักนะทุกคน สิ้นปีเราเจอกันนะจ๊ะ
โอเคจัดไปค่ะนะใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะกับธุรกิจออนไลน์ วันนี้นะคะพิงบอกเลยว่าศิวิไลนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จง่ายๆ มันง่ายง่ายยังไงอยากรู้นะคะติดตามอยากรู้ทักมาได้นะคะเราใช้งบเริ่มต้นที่300 บาทเท่านั้นท่านก็สามารถได้เข้ามาเป็น partner ร่วมกันกับศิวิไลของเราแล้วจ้าวันนี้นะคะก็ขอจบนะคะการ พาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย